บนเวทีครับ ฝ่ายแดงเป็นนักชกจากประเทศจีนนะครับ ซูหยุน ซูหยุนหลุนนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นนักชกชาวไทยครับ พยัคฆ์เอกวิทย์ยิม คู่นี้จะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์กำหนด สี่ ยกครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีคืออาจารย์คริสสัญญเดชนะครับ ซูหยูหลุน ครับ จากจีน จีนไทเปนะครับ ชกกับพยัคฆ์ เอกวิทย์ยิม ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นมากรรมการผู้ห้ามบนเวทีอาจารย์คริสสัญญเดชครับ วันนี้เรามาดูมวย ต่างชาติครับ ชกกับนักชกไทยสามคู่นะครับ แล้วก็จะมีมวย อดีตรองแชมป์โลกของไทยอีก คนหนึ่งนะครับ จะขึ้นชกอุ่นกำปั้นด้วยนะครับ นั่นก็คือเผด็จศึกเรือใบไข่มุกนะครับ จะชกเป็นคู่ที่สี่ เรามาดูคู่แรกกันก่อนครับ คู่แรกเนี่ย นักชกจาก ไทเปนะครับ หรือจีนไต้หวันนะครับ ซูหยุน ซูหยูหลุน น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับ <coughs> ในชุดกางเกงสีแดงนะครับ ส่วนนักชกชาวไทยพยัคฆ์เอกวิทย์ยิมนั้นสูงยาวกว่าครับ มวยคู่นี้ มาดูฝีไม้ลายมือของนักชกจากเกาะฟอร์โมซานะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นนักชก ที่ น่าจับตาครับประเทศจีนไต้หวันนั้นเป็นมีนักมวยชาวเป็นนักมวยสมัครเล่นเยอะนะครับ แล้วก็เป็นมวยดีๆเยอะนะครับ วันนี้ก็มา โชว์ฝีมือให้พวกเราได้ชมกันที่เวทีมวยจิมมี่บ็อกซิ่งยิมครับ <coughs> พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับ คู่นี้ชกกำหนด สี่ ยกนะครับ ดูแล้วออกหมัดได้สวยงามครับสำหรับ ซูหยูหลุน หยูหลุนยับซ้ายไป ยิงขวาตามมา ซ้ายขวา โอ้หมัดชุดสวยครับ พยัคฆ์ยังเฉย อ้ออะไรครับ เดี๋ยวครับ สักครู่ครับ โดนที่ลำตัวเข้าไปหนึ่งหมัดครับพยัคฆ์ เจ็ด แปดไม่ไหวครับ ไม่ลุกครับ เป็นนั้นว่าซูหยูหลุนเป็นฝ่ายชนะ น็อกไป สบายๆแค่ยกแรกครับมางงๆครับว่าเจอ เขาต่อยหมัดอะไรลงไปนะครับ ครับมาดู ครับภาพช้าผ่านไปครับ บนเวทีครับ ผู้ชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งด้วยเวลา สอง นาที สี่ วินาทีนะครับ ซูยูหลุน